สวัสดีครับวันนี้กัปตันโต้ง Channel จะมาทำเนื้อผัดพริกแกงนะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง มีเนื้อนะครับ มีกระชาย มีพริกแกงนะครับพริกแกงนี่เราตำมาจากบ้านครับ วันนี้เราเพิ่มความ เผ็ด แซ่บ ด้วยดีปลีแล้วก็ขมิ้นนะครับ แล้วก็มีมะเขือเปราะ มะเขือพวง ใบมะกรูด มี ชี้ฟ้านะครับ แล้วก็พริกแดงนะครับ แล้วก็ พริกไทยอ่อนนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะทำกันยังไงสำหรับสายเนื้อนะครับ วันนี้เชิญเลยครับ ส่วนใครไม่ใช่สายเนื้อ จะดัดแปลงทำหมู ไก่ หรือ ปลาหรืออื่นๆก็ได้นะครับ มาครับมาดูกัน เรา เตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยครับ เนื้อหั่นเรียบร้อย ทีนี้พร้อมจะผัดแล้วครับ ตั้ง น้ำมันนะครับ ไฟอ่อนๆ น้ำมันไฟอ่อนครับ เดี๋ยวเอาน้ำพริกเข้าไปผัดครับ พอน้ำพริกผัดหอมแล้ว ก็เอาเนื้อเข้าไปลงผัดอีกทีครับ มาดูกันครับ เอาพริกแกงนะครับ ผัดกับน้ำมันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ พอ เริ่มจะหอมก็เอาเนื้อ ใส่นะครับ สักครู่ครับเรามาดูกัน น้ำพริกเริ่มหอมแล้วครับ ทีนี้เราเอาเนื้อ ใส่ลงไปเลยครับ เอาเนื้อใส่ลงไปเลยนะครับ ผัด สักครู่ครับ ผัดได้สักพักนะครับ สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเอา เอา <coughs> น้ำซุปนะครับ ใส่เข้าไปหน่อย หรือว่าน้ำ ต้นโคกก็ได้ครับ แล้วก็เคี่ยวไว้สักครู่นึง กลิ่นออกมาเลยแล้วครับ พี่อ้วนมายังครับพี่อ้วน ตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้ เนื้อผัดพริกนะครับ โอ้โห ตอนนี้ กลิ่น ฉุนของพริกแกงนะครับ หอมมาก มาดูกันครับ ผัดได้สักพักนะครับ เนื้อเริ่มเด้งดึงครับ เดี๋ยวเราเริ่มปรุงครับ ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เนื้อ เนื้อเริ่มเด้งดึงมาแล้วครับ เดือดจ้ามาเลย เมื่อกี้ผมเติมน้ำซุปไปหน่อย แล้วน้ำจากในเนื้อมันออกมา โอ้โห อย่างนี้ครับ ข้าวร้อนๆ อย่าบอกใครเลย มาดูกันครับ เคี่ยวผัดไปได้สักพักนะครับเราก็เตรียมเครื่องปรุงนะครับมีน้ำตาลมีซอสปรุงรส มีน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับมาครับมาดูกันครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย ผัดได้ที่ครับอย่าช้าครับ เอานำมะเขือนะครับมะเขือเปราะ มะเขือพวงนะครับสุกยากหน่อย เอานะครับเดี๋ยวเตรียมเอาลงเลยครับมาดูกันครับ เราผัดสักครู่นะครับ พอผักสุกพอมะเขือสุก เราก็เอา กระชายนะครับกระชายเดี๋ยวเอากระชายลงแล้วก็ ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยนะครับแล้วก็พริก พริกชี้ฟ้าที่ซอยที่หั่นมาซอยไปนะครับมาดูกันครับ มะเขือเริ่มจะสุกครับอีกสักนิดนึงทีนี้เราก็เอากระชายลงลงไปพร้อมกันเลยนะครับ สักพักหนึ่งใช้ได้แล้วครับ มะเขือกระชายเริ่มสุกครับหอมแล้วครับตอนนี้เดือดพล่านเลยครับ ผัดมาได้ที่ทีนี้เราก็ นำ ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับใส่มาเลยครับ ใส่เป็นโล่ ผัดเนื้อต้องรสจัดๆอย่างเงี้ยครับสุดยอดเลยครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ โรย พริกที่เราซอยไว้นะครับพริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกแดงนะครับ สุดยอดเลยครับ อ่าเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวเราก็คน คนให้เข้ากันสักนิดนึง ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัด เนื้อกับพริกแกงนะครับ ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาชม จะเอา สูตรไปทำได้เลยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะหาเมนูอร่อยๆมาให้ มาทำแล้วมาให้ดูอีกทีครับ ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกัปตันโต้งนะครับกัปตันโต้ง Channel ครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับเนื้อผัดพริกแกงครับ กัปตันโต้ง Channel วันนี้ เรามาเรามาทานกันครับ สวัสดีครับที่รับ ชม คราวหน้าจะนำคลิป อาหารดีๆแปลกๆมา ให้ ดูกันครับ สวัสดีครับ